ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนชนะสิงห์ผงาด หนึ่งต่อศูนย์ ศึกพรีเมียร์ลีก หนึ่ง เอเมรี่วางแผนพลาด เริ่มเกมมาแนวทางการเล่นของแมนยูยังคงเน้นครองบอลบุกเข้าใส่ แต่ดูเหมือนวันนี้แอสตันวิลล่าจะมาแปลกเน้นแพ็กเกมแดนกลาง แต่กลับไม่ได้ไล่บีบ รอตั้งโซนแล้วให้กองหลังดันสูงขึ้นมา ใช้กับดักล้ำหน้าในการรับมือแนวรุกเจ้าบ้านแน่นอนว่าแม้หลายครั้งมันได้ผลในการเช็คไลน์แต่กลับกลายเป็นเข้าทางปีศาจแดงเต็มๆ ที่ได้วางบอลยาวท้าวิ่งแข่งสี่คูณร้อยอยู่ตลอด และความเร็วของแนวรุกก็เหนือกว่าจนได้หลุดไปล่อเป้าหลายครั้ง รวมถึงการหลุดกับดักเปลี่ยนเป็นหนึ่งประตูในครึ่งแรก ก่อนที่สุดท้ายเอเมรี่จะแก้เกมเน้นรัดกุมมากขึ้น จนสามารถยกระดับเกมขึ้นมาได้เล็กน้อย ซึ่งต้องบอกว่าหากทัพสิงห์ผงาดเล่นแบบครึ่งหลังแต่แรกอาจจะมีแต้มติดมือกลับออกมาก็เป็นได้ สอง แมนยูควรต้องได้มากกว่าหนึ่งประตู แม้เกมนี้เกมรุกของปีศาจแดงจะสร้างสรรค์โอกาสงามๆได้หลายต่อหลายครั้งตลอดทั้งเกม แต่ไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาชนะเพียงแค่หนึ่งต่อศูนย์ แน่นอนต้องชื่นชมแผงกองกลางอย่างกาเซมิโร่ที่วางบอลสวยๆข้ามแนวรับจนได้หลุดเดี่ยวหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าวันนี้แนวรุกทั้งแรชฟอร์ดและซานโชที่ได้โอกาสวิ่งฉีกลายกองหลังกลับทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร แรชฟอร์ดวันนี้จับบอลแรกขาดขาดเกินเกินตลอด แถมจังหวะยิงก็ไม่เฉียบขาดมากพอส่วนซานโชก็อย่างที่ทราบยึกยักจนผู้เล่นวิลล่าลงมาอุดช่องได้ทัน และพลาดโอกาสไป ซึ่งหากพวกเขาเน้นมากกว่านี้คมมากกว่านี้ เกมอาจจะขาดลอยตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีแรกไปแล้วเลยด้วยซ้ำ สาม ลินเดเลิฟ ร่างทอง หนึ่งในคนที่เล่นได้เด่นสุดๆ นอกจากกาเซมิโร่ในเกมนี้คงหนีไม่พ้นวิกเตอร์ลินเดเลิฟ กองหลังชาวสวีเดน ก็เกือบจะหมดอนาคตกับทีมไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยผลงานอันยอดเยี่ยมจากการสกัดบอลจังหวะสุดท้ายสวยๆช่วยทีมไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง ตลอดทั้งเกม ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยจากเขาคนนี้คือความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้น การอ่านเกมที่เฉียบขาดมากขึ้น การยืนตำแหน่งที่ถูกต้องตรงจุด และอีกหนึ่งปัจจัยที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือคู่ค้าที่ไว้ใจได้อย่างลุคชอว์ ที่ดูจะประสานงานกันได้ดีกว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใคร จากที่ก่อนหน้านี้จับคู่กันทีไรเป็นอันได้บันเทิงแทบทุกที สี่ แมนยูตัดคู่แข่งล่าท็อปโฟร์ สามคะแนนในเกมนี้ของแมนยูเต็ดส่งผลให้พวกเขามี หกสิบสาม คะแนนจาก สามสิบสอง เกมยังคงรั้งอันดับสี่ของตารางคะแนนต่อไป เพราะอีกคู่ที่แข่งพร้อมกันอย่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนพลพรรคปีศาจแดงจะตัดคู่แข่งไล่ล่าท็อปโฟร์ไปได้อีกหนึ่งทีม เพราะแอสตันวิลล่าเองที่ก่อนหน้านี้แอบหวังเล็กๆ หากบุกมาชนะเกมนี้ได้ แต่หลังจากความปราชัย ทำให้พวกเขายังคงรั้งอันดับ หก มี ห้าสิบสี่ คะแนนตามหลังแมนยูถึง เก้า แต้ม แถมยังแข่งมากกว่า สอง เกม ทำให้ดูเหมือนทีมของอูไน เอเมรีคงจะต้องไปเล็งพื้นที่ถ้วยรอง อย่างยูโรปาลีกแทน คงจะสมเหตุสมผลมากกว่า เอริก เทน ฮาก เทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชี้แจงถึงเหตุผลที่ดรอปอันโตนีเป็นตัวสำรองในเกมพบแอสตันวิลล่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เทนฮากเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางตำแหน่งโดยเลือกให้โอกาสไทเรลมาเลเซียกลับไปเป็นแบ็กซ้ายขณะที่มาเซลซาบิเซอร์ได้ลงตัวจริงในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์พร้อมทางบรูโน่ แฟร์นันเดสออกไปปีกขวา อันโตนี่ถูกจำนั่งเป็นตัวสำรองและแม้มีบางคนมองว่าปีกชาวบราซิเลียนโดนดรอปเพราะเรื่องฟอร์มการเล่นแต่เทนฮากยืนยันว่าเป็นเพราะปีศาจแดงมีโปรแกรมเตะถี่ทำให้ต้องจัดการกับความฟิตนักเตะอย่างเหมาะสม เทนฮากกล่าวว่าเราต้องแบ่งเบาภาระของนักเตะนั่นคือหนึ่งในเหตุผลจากมุมมองด้านแท็กติกคุณมีความคิดและมีแผนการและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมทำการเปลี่ยนแปลง อันโตนี่ลงเล่นเยอะมากเพราะงั้นเราต้องปกป้องเขาเช่นกันนอกจากนี้จากมุมมองทางแท็กติกผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่จะทำเช่นนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าตนเองลงเล่นพร้อมอาการบาดเจ็บแต่ไม่มีปัญหาเพราะเต็มใจช่วยทีมอยู่เสมอ หลังจบการแข่งขันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกองกลางชาวโปรตุเกสเผยกับ เอ็ม ยู ที วี ว่าตนเองลงสนามพร้อมอาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาจากศึก เอฟ เอ ครับแต่ไม่มีปัญหาเพราะพร้อมลงช่วยทีมอย่างเต็มที่ผมมีความสุขที่สภาพร่างกายของผมไม่เคยอยู่ในสภาวะที่ส่งผลให้ผมลงสนามช่วยทีมไม่ได้เลยดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีกล่าว แต่อันที่จริงแล้วผมมีอาการบาดเจ็บจากเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศดวลกับไบรตันและนั่นยังคงส่งผลให้มีการปวดอยู่เลยแต่ผมลงเล่นได้ผมยังคงสามารถลงช่วยทีมและเป็นตัวเลือกในตอนที่ผู้จัดการทีมต้องการผม ผมจะพร้อมเป็นตัวเลือกเพื่อช่วยเหลือทีมเพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมในการลงเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้ แต่ชัดเจนเลยว่าผมต้องพยายามลงเล่นในตอนที่สภาพร่างกายอยู่ในจุดที่ดีที่สุดและพยายามไม่เจ็บป่วยหรือเป็นอะไรในทำนองนั้นพยายามทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเพื่อให้สภาพร่างกายดูดีที่สุดสำหรับการลงสนามในทุกๆเกม เอริก เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจแฟนบอลปีศาจแดงหนุนหลังนักเตะเต็มที่ท่ามกลางกระแสข่าวการซื้อขายกิจการสโมสรและประท้วงเจ้าของทีมในช่วงที่ผ่านมา หลังจบเกมสื่ออังกฤษไม่พลาดสอบถามถึงกรณีข่าวการยื่นซื้อกิจการสโมสรรอบล่าสุดที่ลากยาวมาจนถึงตอนนี้นอกจากนั้นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดยังคงทำการประท้วงตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมปัจจุบันอย่างต่อเนื่องว่าจะส่งผลต่อนักเตะและผลงานหรือไม่ พวกเรารู้สึกกันจริงๆว่าบรรดาแฟนบอลหนุนหลังพวกเราอยู่ ดังนั้นพวกเราต้องโฟกัสไปที่เรื่องการพาทีมประสบความสำเร็จเพราะนั่นคือสิ่งที่แฟนบอลคาดหวัง เทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์กล่าว พวกเขาต้องเชื่อใจในตัวพวกเราเพื่อที่พวกเราจะมีสมาธิไปยังสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ผมแน่ใจว่าเมื่อพวกเรามอบผลงานแบบที่พวกเราทำมาตลอดฤดูกาล บรรดาแฟนบอลต่างหนุนหลังพวกเราและมีพลังงานอันมากมายถูกส่งต่อมาอย่างมาก มีการเชื่อมโยงที่ถูกผูกมัดระหว่างแฟนบอลและบรรดานักเตะเข้าด้วยกันอย่างแข็งแกร่ง เอมิโน มาร์ติเนส นายด่านแอสตันวิลล่ารู้สึกผิดหวังที่ตนเปิดบอลยาวเพียงครั้งแรก ก็เป็นที่มาของการเสียประตูจากลูกยิงแฉลบ โดยบรูโน่ แฟร์นันเดส จนทำให้พ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเจ็บปวด ความพ่ายแพ้ของเราค่อนข้างเป็นเรื่องโหดร้าย มาร์ติเนสเผยความรู้สึกหลังเกม เราเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก เรามีความหย่อแหย่และเสียบอลหลายครั้ง ครึ่งหลังเรายืนตำแหน่งได้ดีและเล่นอย่างมีจิตวิญญาณ ตอนนี้เรามีจิตวิญญาณของผู้ชนะแล้ว เราไม่แพ้ใครมาสิบนัดและพยายามมาที่นี่เพื่อสามคะแนน ไม่ใช่แค่หวังเสมอ ช่วงท้ายเกมเราพยายามแล้วแต่ยูไนเต็ดป้องกันประตูได้ดีมาก และมีจังหวะสกัดจากเส้นหลายครั้ง แต่เราไม่สามารถเริ่มเกมอย่างหย่อแหยะเหมือนวันนี้ได้ สุดท้ายเราไม่ได้คะแนนกลับบ้าน ซึ่งนั่นทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย จังหวะเสียประตูนาทีที่ สามสิบเก้า เริ่มจากมาร์ติเนสสาดโด่งโดนกาซิมิโร่โขกสวนข้ามแนวรับ มาคัตแรชฟอร์ดหลุดเดี่ยวยิง แล้วปัดเข้าทางบรูโน่ แฟร์นันเดส ซ้ำมุมแคบฉลับอเล็กซ์โมเรโน ตุงตาข่าย ผมรู้สึกผิดหวังเพราะสุดท้ายเราพ่ายแพ้เกมด้วยลูกฉลับ โกแชมป์โลกแห่งอาร์เจนตินากล่าวเพิ่ม ตลอด สี่สิบ นาทีแรกผมไม่มีจังหวะเปิดยาวแม้แต่ครั้งเดียว แล้วพอผมตัดสินใจทำแบบนั้น กาซิมิโร่ก็โหม่งได้อย่างยอดเยี่ยม ทันทีทันใดแรชฟอร์ดก็ได้หลุดเดี่ยว ผมเซฟจังหวะแรกได้ แต่จากนั้นก็เจอลูกยิงฉลับโมเรโน ผลการแข่งขันทำให้ทีมของอูไน เอเมรีโดนทิ้งห่างตำแหน่งท็อปโฟร์ออก เก้า คะแนน และสุ่มเสี่ยงที่จะโดนลิเวอร์พูลแซงขึ้นอันดับ หก คุณสามารถเห็นได้ว่าเรามาไกลแค่ไหนภายใต้อูไน เอเมรี ทุกๆเกมเขาจะให้แผนการเล่นและไอเดียในการคว้าชัยชนะกับเรา มาร์ติเนสกล่าวต่อ เอเมรีคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก และตอนนี้คือช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเป็นแฟนบอลวิลล่า ผมเองก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สวมเสื้อสโมสรนี้ ผมจะทำเต็มที่ในทุกสัปดาห์และมาดูกันว่าอีก สี่ เกมที่เหลือ เราจะสามารถไปฟุตบอลยุโรปได้หรือไม่ แฟนแมนยูรวมประท้วงเกลเซอร์ก่อนดวลวิลล่า แฟนบอลหลายรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพากันมารวมตัวประท้วงตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสร ก่อนหน้าเกมพรีเมียร์ลีกที่ปีศาจแดงจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ คิกออฟ ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย การประท้วงครั้งนี้มีกลุ่มแฟนบอล หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นตัวตั้งตัวตี โดยเรียกร้องให้ตระกูลเกลเซอร์ยอมขายหุ้นสโมสรออกไปทั้งหมด เนื่องจากมีข่าวว่ามหาเศรษฐีชาวอเมริกัน อาจจะขายแค่หุ้นบางส่วน แล้วตัวเองจะยังได้บริหารทีมต่อไป ก่อนหน้านี้ทั้งเซอร์จิมแรตคลิฟ มหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักรและชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์ได้ยื่นข้อเสนอรอบสุดท้ายเพื่อขอเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ด โดยมีรายงานว่าเซอร์จิมมาแรง หลังยื่นข้อเสนอสูงกว่า แถมยังมีเงื่อนไขให้โจเอลเกลเซอร์และอัฟรามเกลเซอร์ได้มีส่วนร่วมในการบริหารต่อไปด้วย ในการประท้วงก่อนเกมพบแอสตันวิลล่านั้น แฟนบอลแมนยูไนเต็ดรวมตัวกันชูป้ายอย่างที่เขียนว่าขายออกไปให้หมดเท่านั้น เดินจากใจกลางเมืองไปโอลด์แทรฟฟอร์ด และบางส่วนจะประท้วงเข้าสนามช้า สิบแปด นาที ตามจำนวนปีตั้งแต่ที่ตระกูลเกลเซอร์มาเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อปี สองพันห้า ทั้งนี้แฟนบอลปีศาจแดงเคยรวมตัวประท้วงตระกูลเกลเซอร์มาแล้วหลายรอบ โดยครั้งใหญ่สุดเกิดขึ้นก่อนหน้าเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีกองเชียร์บุกลงไปในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด จนทำให้เกมดังกล่าวต้องถูกเลื่อนออกไป ดีนเฮนเดอร์สันในทวารดีกรีทีมชาติอังกฤษเตรียมที่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกแบบถาวรหลังหมดสัญญายืมตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ ในทวารวัย ยี่สิบหก ปีพร้อมจะเดินหน้าหาสโมสรใหม่โดยเขาต้องไม่ต้องการที่กลับไปเป็นมือสองต่อจากดาบิดเดเคอาท่ามกลางข่าวเรื่องการต่อสัญญาใหม่ที่กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆรายงานระบุว่าสัญญาของมือกาวชาวสเปนิชกำลังจะหมดลงในฤดูกาลนี้แต่เจ้าตัวก็พร้อมที่หั่นค่าเหนื่อยของตัวเองลงจากที่รับสูงสุดในสโมสรเป็นเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อที่จะอยู่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป นั่นทำให้เมื่อเฮนเดอร์สันกลับมาจากการยืมตัวที่ฟอเรสต์เขาต้องรับบทบาทเป็นมือสองต่อไปซึ่งเจ้าตัวมองว่าโอกาสที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนั้นแทบเป็นไปไม่ได้และจะส่งผลต่อการกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งด้วย ปัจจุบันเฮนโดยังคงต้องรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่กลางเดือนมกราคมโดยก่อนหน้านี้เขาโชว์ฟอร์มให้กับทีมเจ้าป่าได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการเก็บไป หก คลีนชีตจาก ยี่สิบ เกมในทุกรายการโดยมีข่าวว่าเขาอาจจะได้สัญญาถาวรหากทีมสามารถรอดพ้นจากการตกชั้นได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ